ค่ะสวัสดีค่ะนี่ค่ะวันนี้ทีมงานของพระเจ้าสถิตอาจารย์แดงแล้วก็ตอนนี้น้องทิพย์กำลังให้อาหารปลาให้กับเรานะคะนี่ค่ะอาจารย์แดงอยู่นู่นคุณทิพย์บายบายเย้ แล้วก็อาจารย์แดงอยู่นู่นค่ะ อาจารย์เออยู่ทางนี้ค่ะนี่ค่ะ มาเยี่ยมชมบ้านสวนของเรานี่ เย้นี่ค่ะให้อาหารปลากันใหญ่เลย ปลาเราเยอะค่ะ สุดยอดค่ะเดี๋ยวเราจะปาร์ตี้ดินเนอร์เย็นนี้ค่ะ บาร์บีคิวค่ะแล้วก็มีแกงเขียวหวานด้วย นี่ค่ะ ว้าว นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลาเราเยอะมากเลยคุณสามีก็อยู่ที่นู่นค่ะ ลากมาเลยค่ะคุณเชงตัวเองพาลากมาเลยอาจารย์แดงรดน้ำได้นั่นแหละ นี่ค่ะทางนี้ก็มีสายยาง
เปิดตรงไหนตรงนี้เหรอ
นู่นค่ะนู่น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  นี่ค่ะ ว้าวเห็นไหมคะ ปลาเราโอ้กำลังเพลินกันเลยค่ะ <laughs> นั่นไง มันมีตัวล็อกตรงกลางอาจารย์เอเห็นไหมคะ เปิดปุ๊บแล้วก็ล็อกตรงกลาง อืมค่ะ นั่นแหละ โหวันนี้มีผู้ช่วยสุดหล่อเลยค่ะอาจารย์เอช่วยเรารดน้ำผัก นี่ค่ะ โอเค
นี่ปรับได้ด้วย
ใช่ค่ะปรับได้เยอะได้หลายระดับประมาณเจ็ดระดับค่ะ อาจารย์เออธิบายได้ไหมคะว่ามาเที่ยวชมบ้านสวนเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ วันนี้มาชมบ้านสวนทรงรักนะครับ
ค่ะ
เป็นบ้านสวนที่มี ต้นไม้เยอะมีความหลากหลายมีทั้งปลา
อ่าฮะ
มีทั้งต้นไม้ผักสวนครัว
อือฮึ
อืมตอนนี้เรากำลังให้น้ำพวกกล้วยพวกผักอยู่
อ่าฮะ ต้นกล้วยอยู่เนาะ
ตอนเย็นๆอ่าน้ำนี่เป็นน้ำบาดาล
อ่าฮะ
ที่สะอาดมาก
แต่ ค่ะ
ดื่มได้
ดื่มได้จริงๆค่ะดื่มได้จริงของแท้อร่อยมาก
อืมรสชาติ
รสชาติดีค่ะ
อืมเหมือนน้ำดื่มปกติทั่วไปเลยครับไม่
ใช่
ไม่มีตะกอน
อือฮึ
ไม่มีตะกอน
เพราะความลึกประมาณ หกสิบเมตรถูกไหมคะ
อืมครับ
โอเคเหมือนพี่เลยเวลาพี่รดน้ำเสร็จพี่ก็จะ ดื่มอย่างนี้แหละเวลาเราหิวเราดื่มเลย
อืม
ใช่ค่ะเราดื่มได้ต้นไม้เราก็งามเห็นไหมคะ นี่ค่ะตอนนี้อาจารย์แดงก็กำลังเดินมาแล้วค่ะนี่ค่ะพริก
ปลูกเปล่าอันนี้ไม่ได้ปลูกใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้ปลูกค่ะ
อันนี้ไม่ได้ปลูก
ใช่ ต้องทางนู้น นี่ค่ะมาแล้วค่ะอาจารย์แดงค่ะนี่วิดีโอค่ะ
พริกงามมากเลย
งามใช่ไหมคะ
โอ้โหปลูกเก่งมากเลย
นี่ค่ะ
ใช้ปุ๋ยอะไรคะเนี่ย
ปุ๋ยเอ่อขี้วัวอย่างเดียวกับฮอร์โมนไข่ค่ะ
ว้าวดกทุกต้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะมูล
ตอนตอน
ตรงนั้นตรงนั้นรดน้ำตรงไหนอะ
เอ่อคุณสามีกำลังเดินมาค่ะมันสายนี้
ตอนเก็บเนี่ยคุณนงเมื่อยเลยนะเนี่ย
สายนี้มันจะต้องไปทางนู้นนะคะ ใช่ค่ะ
เก็บเนี่ย
ใช่เนี่ยค่ะดกมากนี่ค่ะคุณพ่อก็มาด้วยเย
อันนี้คือมะเขือเทศใช่ไหมครั่บ
มองไม่เห็นค่ะ
นะ
นี่นี่
คุณนง
นี่ค่
นี่นี่
คุณนงนี่มะเขือเทศใช่
ะ
เดี๋ยวจะเก็บไป
ไหม
ใช่ค่ะใช่
ขาย
<laughs> ไม่รู้จักอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่มันคนละสีไง
อ้อยมะเขือเทศ
มันมันมันมีสีหลายอย่าง
ใช่ค่ะมะเขือเทศ เขายังไม่สุก
มันยังไม่สุกไงคุณ
อันนี้คือเขายังไม่สุกค่ะ
อืม
ใช
ว้าวอุ้ยอย่างนี้ออกลอกล่อเหรอ
่ นี่ค่ะ
ต้นเตี้ยๆยังออกลูกเลยเนาะ
ใช
เนี่ยคือ่เนี่ยนะเห็นไหม มันปล่อยได้ปรับได้
เนี่ยเต็มเลยมะเขือเทศทั้งนั้นเลยโอ้โห
ปรับได้หลายระดับค่ะ นี่ค่ะมะเขือเทศ
อืม
แต่นั้นมันต่อ
นี่พริกกำลังกำลังงามเลยค่ะอาจารย์แดง
ดกมาก คุณพ่อปลูกที่บ้านนะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะมะเขือยาวค่ะอาจารย์แดงเอ่อเก็บไปรับประทานนะคะนี่ค่ะ เย้สวยงามค่ะเก็บเลยค่ะ
เอาเลยเด็ดเลย
เด็ดเลยค่ะ สองลูกเลยสวยงามค่ะ นี่ค่ะ
เด็ดเลย
เด็ดเลยเด็ดเลยกำลังโต
ว้าว
สวยค่ะนี่อีกลูกหนึ่ง
ได้สองอันเลยใช่ไหม
เก็บเก็บไปเลยค่ะทั้งสองลูกเลยค่ะคุณพ่อไปเก็บทางนู้นด้วย
ว้าว
อันนั้น
คุณพ่อ
เนี่ยลูกใหญ่นะคะลูก
มันโตพอเหรอ
โตแล้วโตแล้วค่ะใหญ่แล้วค่ะ
เก็บได้
เก็บเลยค่ะเอาไปทานเลย เอาไปผัด
ว้าว
เก็บไปเลยเดี๋ยวแบ่งกันเอาไปผัด
ใส่หมูสับแล้วก็ใส่พริก
คุณเชงนั่นน่ะสองลูกนั่นน่ะเก็บไปเลย
พ่อดู
เก็บเลยค่ะ
เออพอละ
น่าอีกสองลูกเก็บเลยค่ะ
พ่อนั่นก็ได้
เก็บไปเลยค่ะ
ว้าวโหกำลังกินเลยอ่ะ
นี่ กำลังทานเลยค่ะ
กำลังอ่อน
ใช่แล้วเนี่ยค่ะ
คุณพ่อพอแล้วอย่าดึงแรง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นั่นแหละโอเค
อืมเหนียว
ข้าวเหนียว
พ่อดันดันดันให้มันออกจาก
นี่วิธีเก็บแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวมันมี
กิ่ง
ตุ๊บ
นะ
โอ้ย
อ่ะค่ะ นี่ค่ะ โหอาจารย์เอกำลังเพลินในการรดผัก กำลังเพลินในการรดผักคุณสามีค่ะ เก็บเลยค่ะคุณคุณทิพย์เก็บเลยนะลูกนั้นด้วยที่มันอยู่ตรงนั้นนะเพราะมันแก่แล้ว นี่ค่ะคุณสามีค่ะ ฮัลโหลโมนามู กูกู
ม่วงตะกี้เราเห็นม่วงที่ไหน
นี่ค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวย
<laughs> นี่ค่ะ อาจารย์แดงค่ะ
อ้อย
อาจารย์แดงนี่อาจารย์แดงเก็บเลยค่ะอร่อยมาก
มันคือ
เอ่ออาจารย์เอเคยเห็นไหมคะ
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เหรอ
แตงโมเออไม่ไม่ใช่แตงโม
ไม่ใช่
เอ่อมะละกอสีเหลืองคุณทิพย์
โอ
มะละก้อสีเหลืองเห็นไหมคะ
เก็บเลยเนี่ยเหรอเอาลูกเดียวเนาะ
เก็บเลยค่ะ ใช่ค่ะเก็บเลยค่ะ
โอ้ว้าว
เนื้อเขาจะเหนียวอร่อยมาก ใช่ค่ะนี่นี่นี่
เอาเดี๋ยวไปชิม
นี่ก็แก่เอาไปเก็บไว้เดี๋ยวมันก็สุก เอาไปแบ่งกันนี่นี่นี่แก่แล้วค่ะ
เอาละพอแล้วพอแล้ว
ก็คือมะละกอเหลือง
ใช่ค่ะอ่าคุณทิพย์เอาไป
ว้าวโอ้โห
เป็นมะละกอสีเหลือง เดี๋ยวไปวางไว้เดี๋ยวเขาก็สุก
เดี๋ยวก็สุกไอ้
แล้วเดี๋ยวเรา
ใช่ค่ะ
นี่แต่ไอ้นี่กินได้
เอาเม็ดไปเพาะ
ใช่แล้ว
นะคุณพ่อ
ใช่ค่ะสีเขาจะเหลืองเงี้ยค่ะพอเขาสุกปุ๊บเขาจะเป็นสี
ที่บ้านตอนเนี้ย
สีออกส้ม
ปลูกอ่า มะเขือเทศ
ๆอือฮึ
เยอะเหมือนกันแต่ยังไม่เห็นลูกแต่ดูดูนี่แล้วก็เออมันน่าจะได้กินอยู่นะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
คือต้นมันคล้ายๆกัน
อ๋อค่ะ
มะเขือเทศอ่ะ
โอ้โหดูพริกดาริ่งดูอาจารย์เอโอ้โหเพลินมากเลยนั่นน่ะ มีความสุขมากอุ้ยตะเทนเหยียบ ในการรดผักอือหือ โอ้โห เยี่ยม เยี่ยมมากๆเลย อาจารย์แดงเดี๋ยวเก็บพริกไปทานด้วยนะคะ อุ้ย อือหือ ดีมากเลย จุ๊บ โอ้ขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะเห็นไหมคะ อาจารย์เอได้มาช่วยรดผักเราสุดยอดเลย <laughs> เยี่ยมมาก โอ้ เก่งมากๆใช่ค่ะอันนี้ขนุนค่ะ
ขนุน
ต้นขนุน
วันนี้งามดี
ค่ะ ตรงนู้นก็มะม่วงค่ะมะม่วงเป็นรูปหัวใจค่ะอาจารย์เอ
อืม
เขาเป็นเป็นหัวใจโอ้ยมดมดจะเยอะนะคะ อุ้ย มดเยอะ
เอาฟางมาคลุมก็จะช่วย
ใช่ค่ะ
กัน ให้มันชื้นหน่อย
อือฮึเพราะเวลาตอนเช้าเช้าจะมีน้ำค้าง เขาก็จะโอเคอยู่เนี่ยค่ะ ก็โอเคเนาะเพราะน้ำค้างก็ช่วยได้ นี่นี่ต้นเอ่อมะเขือออกดอกแล้วค่ะ มะเขือเปราะค่ะอาจารย์เอ มะเขือนี้กำลังงามมากเลยอ่ะ อืม โอเคค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย เก็บเลยค่ะ มะเขือเทศทางนี้ก็มี นี่ค่ะ วันนี้บ้านสวนทรงรัก มี พี่ๆเพื่อนๆเอ่ออาจารย์คุณพ่อคุณแม่อาจารย์เอมาเยี่ยม ชมสวนของเรา อุ้ย พ่อเห็นไหมคะปี กล้วยออกปีค่ะ นี่ กล้วยกำลังออกปีนี่ค่ะ อุ้ยสวยจังเลย กล้วยหัวปี นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ เห็นแล้ว กระท่อมน้อย ได้มะเขือเทศไหมคะ มีอยู่ในตู้เดี๋ยวเอาในตู้ให้ เพิ่งเก็บเมื่อวาน
อืมอืม สอง
ว้าวน่าทานมากเลยธรรมชาติสุดๆคุณสามีเขาเก็บปุ๊บเขาใส่ปากเลย เขาชอบมาก
นี่
เขาชอบทาน
ส่งต้นพริก
โหดูพริก
นี่
โอ้ยสวยมากเลยเนาะ
เม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหม
พริกงามมากเลยอ่ะ อืมสวยค่ะ ว้าวดกมากๆดู นี่ค่ะต้นนี้ก็ดกมากค่ะออกดอกด้วย ดอกสวยจังเลยสีขาว
เก็บพริกอีกหน่อยไม่ไหวไม่ไหวเลยนะเนี่ย
อาจารย์แดงขาใช่ค่ะ
คุณนงเอาพริกเนี่ยใช้เม็ดเพาะเบี้ยมันใช่ไหม
อ๋ออันนี้หนูซื้อมาค่ะ
ซื้อเป็นต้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 น
ใช่ซื้อเป็นต้นมา
อ๋อพันชัวร์เลยนะว่าพันนี้
ใช่ค่ะ ซื้อเป็นต้นมาแล้วก็ปลูกเลยเป็นพันธุ์จินดาค่ะ
อ่า
เพราะเราเพาะเองก็ได้แต่ทีนี้มันเสียเวลาไงก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า
เม็ดใหญ่ ช้า
ใช่ค่ะ
มันเม็ดใหญ่
อ่าฮะ
รู้ว่าเม็ดมันใหญ่มาก
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทานข้าวกันค่ะเราจะมี เอ่อย่างบาร์บีคิวกันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้หยุดก่อนเดี๋ยวให้ชม ตอนที่เราย่างบาร์บีคิว <laughs> โอเคค่ะอาจารย์แดงกันพ่อ bye bye
บายบาย
bye ค่ะสวัสดีค่ะ
see you.
นี่ค่ะตอนนี้ก็ให้ชมต่อเนื่องค่ะตอนนี้เรามีปลาดุกย่างนะคะนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวก็จะมีหมูย่างอีกโอ้โหฝีมืออาจารย์แดงกับอาจารย์เอย่างนะคะนี่คุณสามีเป็นคนก่อไฟ <laughs> แยกหน้าที่กัน นี่ค่ะทุกคนกำลัง enjoy นี่ค่ะอย่าเพิ่งเต็มนะคะ ฮัลโหลทุกคนสบายดีนะคะ
กำลัง enjoy
กำลัง enjoy darling ฮัลโหล เย้กำซะ ทุกคนค่ะคุณพ่ออาจารย์เอด้วยเย้พี่นกด้วยคุณทิพย์ด้วย เย้มีความสุขมากเลยบ้านสวนทรงรักค่ะวันนี้ มีญาติพี่น้องมาเยี่ยมชมเรานี่คุณเชงก็กำลังอร่อยขนมจีน <laughs> มีแกงเขียวหวานด้วยค่ะแกงเขียวหวานขนมจีนค่ะนี่ อืม สุดยอดค่ะอร่อยค่ะบรรยากาศยามเย็นค่ะตอนนี้ แดดร่มลมตก แต่อากาศแบบ ขอพระเจ้าช่วยขอให้มีลมหน่อยเถอะ มันร้อนมากเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังจะมืดแล้วค่ะ นี่ค่ะ อืม พาชมบ้านสวนหลังน้อย ยามช่วงค่ำๆโพลเพลค่ะ นี่ค่ะ
มะเขือที่นี่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มะเขือที่นี่แล้วก็ซื้อที่ตลาดมาเพิ่มด้วยเพราะกลัวไม่พอแต่ยังไงก็มีของเราแซมอยู่ดี
วันหลังแกงเขียวหวานปลาดุกก็ยังได้เลยนะเนี่ย
แกงเขียวหวานปลาดุกอร่อยมากค่ะ หนูกำลังคิดว่าจะแกงอยู่แต่กลัวไม่ไม่ชอบทานก็เลยไม่ได้ทำ นี่ค่ะ โอเคค่ะนี่กำลังโพลเพลนะคะ นี่ค่ะรถพี่นกค่ะ โอ้โหรถพี่นกกทเขาสวยงามจริงๆ นี่ค่ะอาจารย์เอค่ะ อืมบ้านสวนหลังน้อยกำลังมืดๆค่ะ สวยงามมากเลย โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคน enjoy นะคะ Bon appétit and ทุกคน bye bye ค่ะ darling ทุกคน bye bye mon amour bye bye โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ